สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันถึงบทที่ Unit สิบเอ็ด นะคะ Unit eleven What is it made มันทำมาจากอะไรนะคะ จากหนังสือชื่อว่า My World four Unit สิบเอ็ด นะคะ ทีนี้เรามาดูกันเวลาน้องเรียนนะคะ น้องก็ไปอ่านหนังสือว่าหนังสือนี้เกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าพี่จะทำโฟกัสเฉพาะตรงที่หนูจะทราบควรจะทราบเกี่ยวกับเรื่องของ tense ในแต่ละบทนะคะ แล้วก็ถูกบังคับมาว่าแต่ละบทห้ามเกิน สิบห้าถึงสามสิบ นาทีด้วย เพราะว่าไม่งั้นวิดีโอมันหนักเกินไปสำหรับหลาย ๆ วิชาอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าเรามันสะดุดมันจะสะดุดไปสักนิดนึงนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันเรื่อง passive นะคะเอ่อ passive ก็คือประธานเป็นผู้ถูกกระทำนะคะทำไมมันถึงต้องมี passive นะคะ passive เช่นสมมติว่าถ้าเราบอกว่า I am eating rice แปลว่าอะไรคะ ฉันกำลังกินข้าว ถ้าน้องไม่มี passive น้องมาเขียนว่า rice is eating me จะแปลว่าอะไรคะ ข้าวกำลังกินฉันนะคะ มันจะไม่ได้ เพราะฉะนั้นหนูจะต้องรู้จัก tense นะคะ ก็คือการเปลี่ยนจาก active ให้กลายเป็น passive จะต้องกลายเป็นข้าวกำลังถูกกินนะคะ จะต้องเปลี่ยนเป็นข้าวกำลังถูกกิน เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาหัดเรียน tense กันนะคะ ทีนี้หนูมาดูในหนังสือของน้อง เออลืมบอกไปไปโหลดชีตด้วยนะคะ โหลดชีตเลยนะคะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเรียนชีตกันนะคะ ชีตที่จะต้องใช้หนังสือของพวกเราก็จะถูกบรรจุอยู่ในชีตของทิปเรียบร้อยแล้วนะคะ The passive is form form แปลว่าถูกตั้งเอ่อก่อตั้งเอ่อถูกตั้งขึ้นมาหรือ form ขึ้นมา by โดยการ combine a form of the verb be and past participle past participle ก็คือ verb ช่องที่สามนะคะ verb to be ตามด้วย verb ช่องที่สาม Cheese is made from milk นะคะชีสทำมาจากนมนะคะ ต่อไป the telephone was invented by Alexander นะคะ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ past simple แต่เป็น past simple ที่จบไปแล้วในอดีตนะคะ ทีนี้น้องมาดูกันนะคะ วิธีการทำ tense นะคะ ก็คือ subject นะคะ ก็คือ subject เดี๋ยวขออนุญาตเขียนตรงนี้แล้วกันนะคะ คือ subject บวกด้วย verb ช่องที่หนึ่ง อันนี้คือ present simple เวลาเปลี่ยนนะคะ ให้กลายเป็น present เอ่อ past present simple ที่อยู่ในรูปของ passive ก็ใช้ subject ตามด้วย is am are ตามด้วย verb ช่องที่สามนะคะ แต่ถ้าเป็น past simple past simple นะคะ past simple นะคะ ก็คือ subject บวกด้วย verb ช่องที่สองนะคะ เวลาเปลี่ยนก็จะกลายเป็น subject บวก was were บวกด้วย verb ช่องที่สามนะคะ ทีนี้วิธีการเปลี่ยนนอกจากจะจำ tense แล้ว หนูลองไปจำดู tense ในตารางเอานะคะ อันนี้ active อันนี้ passive นะคะ ทีนี้น้องดูนะคะ วิธีการเปลี่ยนจาก active ให้กลายเป็น passive อันนี้ไม่ต้องจดนะคะ มีให้แล้วนะคะเอ่อการเปลี่ยนนะคะหนึ่งหนูต้องรู้ก่อนว่าอะไรคือกรรมนะคะ แล้วเอากรรมตัวนั้นย้อนขึ้นไปเป็นประธานนะคะ เช่นในตัวอย่างนะคะ cat eats mice กินหนูนะคะนะคะ แมวกินหนู แมวเติมอ๋อเขาเขาเติมเอทำให้เหมือนของอาจารย์เลยนะคะ cat eats mice นะคะ ใครเป็นกรรมคะ หนู เพราะฉะนั้นเอาหนูมาวางไว้ตรงนี้ก็จะกลายเป็น mice นะคะ เวลาเราทำเป็น passive ก็จะเป็นอะไรคะ verb to be บวก verb ช่องที่สาม mouse เป็นอันเอกพจน์ mice เป็นพหูพจน์ ก็เปลี่ยนเป็น are eat เป็นเป็น verb ช่องที่สาม eat ate eaten t ตัวเดียวนะคะ eaten by cats นะคะ ตรงนี้จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้ เมื่อมันเป็น he she it I you we they แต่ถ้าเป็น cat อย่างนี้เป็นการค่อนข้างระบุควรจะเขียนลงไปนะคะ ต่อไปถ้าบอกว่า Tom made sandwich Tom made sandwich นะคะ made a sandwich นะคะ Tom make a sandwich นะคะ ทีนี้หนูดูนะคะ made เป็น verb ช่องที่สองนะคะ หนูเอาอันนี้ขึ้นมาเป็นประธานใหม่ ก็จะกลายเป็นอะไรคะ a อะไรคะ a sandwich นะคะ was ต้องเป็น was เพราะเป็นเอกพจน์นะคะ was made by Tom นะคะ ก็เปลี่ยนจาก active ให้กลายเป็น passive ก็เป็น was กับ were บวกด้วย verb ช่องที่สามนะคะ นี่ active นี่ passive นะคะ อ่าโอเค เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ส่วนในรายละเอียดน้องลองไปอ่านเอานะคะ ไปดูทำแบบฝึกหัดนะคะ ในข้อที่หนึ่งหน้าที่สองนะคะ They took the car. They took the car ลองเปลี่ยนสิคะ ใครเป็นประธานคะ They took the car ใครเป็นประธานคะ car They took the car car เป็นประธาน เพราะฉะนั้นเอา car ขึ้นมาก่อนนะคะ เอา car ขึ้นมาก่อนเป็น the car ขอโทษนะคะ ต้อง the อย่างนี้นะคะ ต้องเปลี่ยนเป็น the car made เป็น verb took เป็น verb ช่องที่สองต้องเปลี่ยนเป็น was were เพราะฉะนั้นก็จะเป็น was นะคะ take took taken ก็จะกลายเป็น taken by by ใครคะ by them นะคะ by them they เปลี่ยนเป็น them ตัวนี้จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะคะ นี่คือข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่สองข้อที่สองคือ will นะคะหนูดูนะคะ I will buy the house ใครเป็นประธานคะ ใครเป็นกรรมคะ house ก็เปลี่ยนมาเป็น the house นะคะ ทีนี้เวลาเราทำ the house will บวก verb ช่องที่หนึ่งนะคะ เวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็น will บวก be บวกด้วย verb ช่องที่สามนะคะ หนูก็เขียนตรงนี้เป็น will be นะคะ will be buy เปลี่ยนเป็นอะไรคะ bought will be bought by I เปลี่ยนเป็นกรรมก็คือ by me หนูจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้อย่างนี้นะคะ passive ไม่มีอะไรยากเลยนะคะ ส่วนข้อที่ สาม สี่ ห้า ในหน้า สาม ลองไปทำดูนะคะ กรรมก็คือ mistake แปลว่าข้อผิดพลาดนะคะ have made อ่ะสอนสักนิดหนึ่งก็ได้ have made ก็เป็นอะไรคะ mistake mistakes นะคะ have made ก็เปลี่ยนเป็น have been จะต้องเปลี่ยนเป็น have บวก been บวกด้วย verb ช่องที่สามนะคะ ตรงนี้ก็ใส่ลงไป have been made นะคะ have been made แค่นั้นเองนะคะ by them จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะคะ